สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Cosmo Walk เมืองทองธานีนะคะ พาเอวามาเล่น มันเป็นสนามเด็กเล่นในแอร์เปิดใหม่นะที่นี่เพิ่งเปิดได้ไม่นานเลย ชื่อว่า Kid's Box Jumbo นี่ไม่ได้ชอบ
เอวาชอบหรือเปล่าลูก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาไปเลยข้างหลังเป็นอะไรอ่ะ
ไปลุย ข้างหลังโซนแรกเป็นแทมโพลีนสำหรับเด็กอายุ 5-12 ปี เฮ้ย เอวาจะเอาเหรอ <laughs> ได้เหรอ
5 ถึง 12อ่ะลองดูดิขวบไหวไหม
ไหน
เอวาไปแล้ว
ว่าไป เฮ้ยเอ้ย <laughs> ไหนกระโดดดิ กระโดด <laughs> เบา ดึงดึงดึง แล้ว เออเออเออ โอ้ยโดดสูงมาก โดดสูงมาก
ว้าไปดูทางนี้ดีกว่าว้ามีทางขึ้นไปด้วย ไปเลยเร็ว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  มันเลยลูกเดี๋ยวป๊านำไปก่อน ชึบชึบชึบ โอ้ว้า เร็ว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  ป๊าล้มเลยวะ ไหวไหม เฮ้ย ว้า ทางนี้มีภูเขาไฟวะ ภูเขาไฟ นั่งได้เปล่าไอ้วะนั่งได้ไหม นั่งได้อ้าว ไหนมองนั่งได้ โอ้ย ว้าทางนี้มีสไลเดอร์ สไลเดอร์ใหญ่อยู่ไหนหรอมามะ อันไหนนำไปเลย ไอ้วาเคยมารอบนึงแล้วนะ ไอ้วาน่าจะรู้เอ้ยจะได้ไปไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้วากล้าลงไหมลูก กล้าลงเหรอเดี๋ยวป๊านำไปก่อนนะ ว้าว เอวาลงมาเลย ป๊ารอข้างล่างเนี่ย เอายัง ว้าว เอวาชอบที่มันมีบอลนะ ชอบแบบชอบมาก ใช่ที่นี่บอลเยอะมาก
ในนี้มีตังค์ด้วย
เฮ้ยมา ไปเร็วไปดูปลาวาฬ เฮ้ยมาขึ้นปลาวาฬมา ปลาวาฬว้าว ใหญ่มาก ตัวมันใหญ่มากอะมา เอ้ย เย่ เห็นปะเย่ เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนไปไหนกันหมดเฮ้ย เอ็งวะ อ้ำไปไหนอะ อ้ำอยู่ไหน เอ้า อ้ำอยู่นี่ เนียนมากเลยนะ เหมือนแบบพรางตัวเนียนมากเลยเอวากำลังจะออกไปแล้วหมา ปีนได้ไหม
เออทางนี้ลูก ไปไปไป โอ้ยโอ้ยสูงมากไอ้ว่าทำดี
ใช่ไหม ลงมาเลยค่อยๆลงทหาร
ๆโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเป็นด้วยนะรู้ด้วยนะว่าต้องหันหลังอะ ไปแล้ว
ไหนไปอันไหน
ไปแล้วไปที่เดิมเลยข้างในสุด อันนี้เป็นโซนเหมือนกับว่าเป็นโรงโม่หินนะ
ใช่ทราย
เป็นทรายใช่เขาก็จะเป็นหินแบบนี้เลยนะฮะ เฮ้ย เราก็คือต้องตักหินแล้วก็ใส่ไปในนี้ แล้วเขาก็จะหมุน เอวาดูขยันทำงานนะมา ไปแล้วฮะขยันไม่สนใจใครแล้วเอวา เดี๋ยวเรามาช่วยเอวากันดีกว่า ป๊าป๋าก็จะตักไปใส่อย่างนี้ มันก็จะหมุนนะฮะ โอ้หมาม่าเทเลยเหรอ หมุนเร็วมาก มันก็จะหมุนลงมาตรงนี้นะฮะ นี่แล้วฟ้าก็ตักไปใส่อีก ชอบไหมลูก ชอบไหมคะ โอ้สนุกไม่สนใจใครเลยอะมะ โอ้ มา ลูกเหมือนชอบทำงานเลยอ่ะไม่สนใจ น้องว่าเขาชอบไหม
มันนุ่มๆก็เรียกอะไรมันสบายอะเย็นๆอ่ะ
เออแต่ก็น่าเล่นเนาะ
ใช่
มาทำอะไรเนี่ย
มันหมุนไม่ได้อ่ะ
แล้วถ้าเกิดแก้แล้วมันจะหมุนได้เหรอ
ใช่
รอดู ใช่ใช่ไหมหมา
มันช้าไปหน่อย
<laughs> อ้ำมาแล้ว หมาอันนี้มันเหมือนเป็นเครื่องโม่อะไรสักอย่างเลยอ่ะ อ้าวอันนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
นี่หรอมันใช้เครื่องโม่อะใส่เข้าไปอย่างนี้
ใช่
แล้วเราก็ทำอย่างนี้
อ๋อใส่เข้าไปแล้ว เหมือนคล้ายๆแบบข้าวเปลือกเลยอ่ะ คล้ายๆแบบข้าวเปลือกอ่ะ หรือว่าข้าวเหนียวปะ
เขาโม่ทำอะไรนะสมัยก่อน
อันนี้เหมือนโม้ข้าวเลย ว้าช่วยตักหน่อยเร็วช่วยอ้ำช่วยหมาตักหน่อยเร็ว
ไอ้วะ หมามาดิ
ว้าช่วยหมาตักเร็วลูก
นี่วะดู
อ๋อการทำงานมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอเทลงไปใช่ไหม เราก็ ค่อยๆไปหมุนไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะออกมาตามรูพวกนี้เหรอ โอ้ แจ๋วว่ะสนุกไหมคะลูก สนุกจนพูดไม่ออก <laughs> ว้าอันนี้มันมีลูกโป่งด้วยวะนี่ เดี๋ยวว่ากล้าเข้าไปไหมลูก กล้าเล่นไหมเฮ้ยเอาแววดูอ้ามดิว้ามันขึ้นอันนี้ว้าเร็ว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 
ไอ้มันจะหัวทิ่มไหมอ่ะ
รักเธอหัวทิ่มบ่อ <laughs> หมาจับลูกดีๆนะ
มันจะเล่นยังไงอ่ะ ว้าว
หมามันได้ปะเนี่ย
มันเล่นยังไงวะ มันเล่นยังไงอ่ะ
ดูอ้ำไปแล้วล่ะ หมาดูอ้ำดิ
เมื่อยเหมือนกันนะถ้าถึงให้เด็กเล่นนะ
ว้าย เดี๋ยวหมาลูกหาย หมาลูกหาย โอ้ มาแล้ว ไอ้วะ ขายทาโกยากิเหรอลูก อ๋ออันนี้ก็จะมีชุดเล่นแบบเปรียบเสมือนแบบทำอาชีพค้าขายนะ
นี่เป็นโกยากิ
ทาโกยากิ เชฟหน้าแบบจริงจังมากตั้งแต่เข้ามาเนี่ย สวัสดีให้
เอากี่อัน
เอาทาโกยากิ หนึ่งชุดครับชุดใหญ่
โอเค หนึ่งชุดนะ
ใช่ครับเอาชุดใหญ่นะ ขอซอสเยอะๆนะครับ
ได้เลย
โอ้ เจ๊เชฟเขาพูดกับใครเป็นบ้างไหม
จะเป็นลูกจ้างนี่เจ๊
โอ้นี่เจ๊เหรอ โอ้มีหน้าอย่างตึงเลยเก็บเงินอย่างเดียว ไม่สนใจใครเลย
ใส่ซอสเยอะไหม
หมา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 
อันไหนเอาสิ
ไปแล้วเหรอ โอ้โห ขายของต่อ อันนี้เป็นครัวนะโซนครัวนะไอ้วาทำกับข้าวเป็นหรือเปล่า โอ้ อันนี้เวฟอยู่เหรอครับ เวฟอะไรอ่ะปลาโอ้
ไปโยกมาเร็ว
ระวังร้อนนะร้อนนะ
เสิร์ฟให้ป๊า
เสิร์ฟ ขอบคุณมาก อันนี้นะคะช้อนใช่ไหม อันนี้เราก็จะกินปลาป๊าป๊าใช้มือได้ไหม
ได้เลย
ดู โอ้โห
แกะได้ด้วย
เอามากิน โอ้ชอบทำอาหารด้วย ไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ ชอบลือด้วย
เชฟกระทะทะลุ
เชฟกระทะตะลุกอะ มาม่าเอวานทำกับข้าวให้กินเหรอ
ใช่ว่าเสิร์ฟนะเดี๋ยวหั่นก่อน
โอ้โห วะ นี่มาตัดข้าวโพดทั้งอันเลยเหรอ
กินทั้งฝัก
โอ้ยไม่แกะเปลือกด้วย
เอาลองกิน
ว้ามาม งาม ชอบไหมคะเอ้ยถ้าทำปากอย่างนี้แปลว่าชอบ
เอาอ้าปากเลยชอบ
จริงจังมากเลยหน้าแบบจริงจังมากเลยค่ะ เอ้าเททำไมคะลูกเอ้า
เชฟเด็กแล้ว
เชฟจะล้างใหม่เหรอมันสกปรกเหรอเชฟ เชฟไม่คุยกับผมเลยเชฟ
โอ้โห ใส่เกลือให้อยู่เลย ใส่นี่ด้วยอ่ะใส่นี่ด้วย
ไปเห็นที่ไหนมาวะเนี่ย เชฟจริงจังมากเลยเชฟ
ส่งไมโครเวฟด้วยเออ
สุดยอดไปเลยเชฟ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 นึ่งปลาอีกแล้วอะ
โอ้โห
เชฟอุ่นปลาอีกแล้วครับผมขอกินหน่อยได้ไหมเชฟ
เชฟงง
ขอกินหน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับเชฟ อ๋อได้เวลากินแล้วไอ้อะไร
เก้าอี้นะเก้าอี้มัน เดี๋ยวก่อนดิ
เก้าอี้เลื่อนเหรอ
เก้าอี้มัน
อ๋ออ๋อ อ่ะ
นั่งแล้ว
อ่ะกินครับกินครับเชฟ เอามีดหั่นใช่ไหมครับเชฟ ชึบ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  นี่ครับเชฟ งาม <laughs> เชฟจริงจังมาก
ไม่เลย
ถึงเวลากินแล้วดี ไหนครับขอหน่อยค่ะเทให้หน่อยค่ะ ชนเชียร์ ชน
แก้ก่อน
ชนเป้งงอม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 เอามากินงอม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  โอ้อร่อยไหม เชฟไม่พูดสักคำเลยนานแล้ว
อร่อยจะพูดไม่ออก
<laughs> หรือสนุกจนไม่อยากพูด
เอา
กลัวเสียเวลา
โอ้ยเมาแล้วมั้ง
<laughs> นี่มันน้ำชาออกมา
ปิดฝาปิดฝา
ไปดีกว่า
ฝาทะลุ
โอ้โหเชฟหันมาอีกทีแต่งตัวแล้ว
เชฟแต่งตัว
แต่งตัวแล้วมีผ้ากันเปื้อนด้วยในนี้มีอะไรไหมคะ ไม่มี เก็บของไหมคะเก็บได้ไหมคะเชฟ ชอบ
เชฟงง
โอ้เชฟหันมาขายเบอร์เกอร์แล้ว <laughs> กิจการเมื่อกี้นี่คือยังไงเชฟมันไม่รอดหรือยังไง เชฟฟังผมอยู่หรือเปล่าเชฟ
เบอร์เกอร์กระจายเดี๋ยวเก็บเบอร์เกอร์ก่อน
เบอร์เกอร์หล่นหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังเหมือนงงๆว่าเอ๊ะของในร้านมันอยู่ตรงไหน อะไรอะ อะไรอะ เชฟหาอะไรไม่เจอ เฮ้ยมีไอติมด้วยเหรอ ว้าว
นิ่ม
เอามา ป๊าอยากได้เฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ
ไปป๊า
เอวา
เอาไปไหนอะ
ว้า ป๊าอยากได้เฟรนช์ฟรายด้วยเอวา
ไปแล้ว
เอ้านี่เอวาป๊าอยากได้เฟรนช์ฟราย โอเคไป อันไหนลูกไปเลย ไปเลยเชฟบอกว่าเบอร์เกอร์มันทำยากเอวา <laughs> มา เอวาขอกลับไปอยู่เฉยๆดีกว่า เรามากินกันดิเมาไปเลยเทมา เทมา เอามา ห่อปลาหรือเปล่า ของเจของเอวามา เรามาชนกันดีกว่าวะ มา อ๋อต้องเทก่อนใช่ไหมโอเคชน เป้งกิ้งงอม <laughs> ไปกันต่อดีกว่าเชฟ โอ้โหว้า มีบ้านลมแล้วเอวา ไปแล้ว เลยแล้วเอวาชอบจัดเลยนะ นี่เอาแล้วโอ้เอา <laughs> ไปแล้ว โอ้ย โอ้ยประมาณลูกลุกขึ้นไม่ได้เลย โอ้ยขาอ่อน ชอบจัดเลย มาแล้วไปตรงไหนครับ โอ้ย ไปเอ้ย จะถึงไหมเนี่ยเจ๊
โอ๊ย
ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ ไป เดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นไปก่อนดีกว่า ป๊าขึ้นไปก่อน ไปว่าตามขึ้นมาเร็ว ตามขึ้นมาเลย ไหวไหมลูก โอ้เอวาตอนนี้กำลังเดินขึ้นมานะครับไม่สิปีนขึ้นมา โอ้เก่งมาก ตอนนี้เอวาอายุเท่าไหร่มามะ
1 ขวบกับอีก10 เดือน
กำลังจะ10 เดือนนะครับ
ว้าย
น้องเอวากำลังจะ10 เดือน1 ขวบกับ10 เดือน มาแล้วเอวาขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลยลูกไหวไหม ไม่ไหวเอา <laughs> บอกไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยยกขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวป๊าจะลงไปก่อนนะป๊า ป๊าไปลองล่างนะเอวา โอ้ โหเสียวมาก เอวาลงมาเลย โอ้ย เสียวมาก ว้าทางนี้ว้า เอวา เดินได้ปะเนี่ย ว้าทางนี้ โอเคสงสัยเอวาจะรู้สึกว่าเดินไม่ค่อยมั่นคงนะเขาเลยอยากจะลองเล่นอันอื่นดูก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นนักดนตรีนะเอวา ไหนตีดิตียังไงลูก หนึ่ง โอ้อันนี้เดี๋ยวนึงมันติดลูกนี่ฟ้าออกให้
นี่ฟ้าดูนะ
ได้แล้ว ดูอะไรคะ ฟ้าทำอะไรอ่ะ
มันตี แต่ว่าตีเบามาก
ตีข้างเดียวนะ จระเข้ น้องว่าลูกสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมาก จระเข้หล่น เก็บขึ้นมาลูก
นี่หอยทากยกขา
อะไรอ่ะ
หอยทากยกขาน่าจะอย่างนี้
หอยทากยกขา
นี่
หางเหรอ
หางยกขา
โอ้ ที่นี่เขามีเครื่องเล่นนะครับแล้วก็แบบว่ามีให้จับขนมด้วยนะถ้าเกิดจับได้เนี่ยคีบได้เนี่ยก็ได้ไปเลย กดตรงนี้ มาแล้วเลื่อนคราวนี้เราก็เลื่อนหาว่าเราจะเอาขนมอันไหนนะครับ พอเราได้แล้วปุ๊บเราก็กด โอ้ยลน อุ้ยเราจะได้กี่รอบก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีคนมาต่อก็จะแบ่งกันนะ เราจะได้ขนมให้วากินไหม เอ้ามันชีพอ่อนมากโอเค ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่สองคน
เรากำลังจะต่อรถค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นเหมือนเลโก้เหรอ
เป็นเลโก้ยักษ์
โหอันใหญ่กว่าที่บ้านเราอีก มีล้อด้วยหมาม้า
ว้าว
ว้าหมาม้าทำรถลูก ไอ้ว้าไม่สนใจหมาม้าเลยอะ
<laughs> มาเดินไม่หยุดเลย
อยากจับนู่นจับนี่ทุกอย่าง
เขามีตัวอย่างให้ด้วยนะ
เอาตัวอย่างเหรอ อ๋อ
นี่รถบรรทุก
อุ้ยถ้าเกิดเด็กโตหน่อยก็จะแบบว่าสามารถต่อตามได้เลยเนาะ
ช้าง
โอเค ไอ้วะ หมาม้าลูกไม่สนใจเราเลยค่ะ นี่เราพาลูกมาเล่นก็เล่นจริงๆไม่สนใจกันเลยอะ ไอ้วะ ไอ้วะฟังป๊าป๊าหน่อยป๊าป๊าอยู่นี่ มองเห็นกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่สนใจเลยอะ
ไม่สนใจจริงเลยว่ะ
โอเค ตะแดนว้านี่คืออะไรรถไฟเหรอลูก มันสามารถเดินตามรางได้เลยนะ เอ้ยเก่งมากเดี๋ยวป้าออกให้ เฮ้ยว้า นี่ไง ว้ามันเป็นรถไฟที่เป็นแม่เหล็กลูกเนี่ยเอาวิ่งตามราง น้องเอาวิ่งตามรางเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต่อกันลูก โอ้ตรงนี้เป็นรางเหมือนแบบเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะ
ว้าว
ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนฟาร์มเหรอ โอ้เป็นบ้านคนอันนี้เป็นสถานี แล้วก็มีรถไฟอยู่เต็มไปหมดเลย
นี่รถดับเพลิง
มีรถดับเพลิงอยู่ สูงจังมีที่จอดฮอด้วยนะแต่ว่าไม่มีเฮลิคอปเตอร์ฮออยู่ไหนอ่ะจะบอกฮอต้องวิ่งบนรางอีกไหมเนี่ย อันนี้น้องก็วิ่งบนรางนี้ดิ นี่ไงไปแล้วปุ๊บปุ๊บชิกชัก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  ไอ้วะ ปูนปูน เอ๊ะ คันนี้ไม่ต่อเลยอ่ะมา
อ๋อไปแล้ว
ปูนปูน
รถเบอร์สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดต้องใช้บริการจอดรถ
ปูนปูนไอ้วะดูดิยาวมากเลยอ้าวล่วงไปแล้ว
ตกราง
เอีย นี่หล่อนทำอะไรอ่ะ ฮะ ไปไหนต่อไอ้วะวะมานี่มานี่มา วะ เฮ้ยมันไปไหนวะ ไปไหนลูก นี่ไอ้วะมันมีทางโหดๆด้วยนะ หมาลูกจะเอาอะไรอ่ะหมาจัดการหน่อย เอาอีกแล้ว
ชอบจัด
เรามาแสบหูกันต่อครับ เล่นอีกเหรอคะ เล่นอีกใช่ไหมคะ เล่นอีกโอเคเข้ามาเลย ว้าไปขี่รถด้วยอ่ะ เฮ้ยวะ ขี่รถไหมนี่ นี่ เอามาไอ้วาจะขี่รถแล้ว
มาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวป๊าต้องซ่อมอันนี้ก่อนวะ เดี๋ยวป๊าทำให้ก่อนนะแป๊บนึง ตรงนี้มันหลุดมันซ่อมไม่ได้นะไอ้วาแต่นี่ป๊าใช้ตักได้ดู แปด ชอบไหม ตักแดด
มามี หมูเด้ง
หมูเด้งเอ๋ หมูเด้งหมูเด้งคายเม็ดออกมา อุ้ยออกมาได้เยอะมากเอามาช่วยตักให้หน่อย โอ้ โหเยอะมากเลยอะมา หมูเด้งนะ
อ้าว
โอเค ถอยหลังมาเทได้ ลูกสนุกหรือน้องสนุก สอนลูกหน่อยลูกอยากเล่นหรือเปล่าเอาไม่ใช่หยิบใส่
พี่เขาใช้มือนะ
เขาบีบลูก
แต่ว่ามือวางเล็กนะ
อันนี้น้องต้องหนีบหนีบนี่หนีบนี่หนีบ หนีบจับข้างบนจับข้างบนนี้ ดู หนีบ
ไหวไหม
มือเล็กอยู่ค่ะ
มือยังเล็กอยู่
โอ้ยมาสนุกมากเลย อันนี้ก็เป็นที่ Kid's
คิดบล็อก
Box Jumbo อ๋อ Kid's Box Jumbo นะฮะ อันนี้เป็นทั้งหมดของ Kid's Box Jumbo เขามีตอนนี้มีราคาเนี่ย1ชั่วโมง190 บาท ถ้า2ชั่วโมงของเด็กเนี่ย230 แต่ถ้าเกิดว่าทั้งวันนะ290 บาททั้งวันเลย
ผู้ใหญ่ฟรีหนึ่งคน
ใช่ติดกับผู้ติดตามนะส่วนที่เหลือเนี่ยผู้ใหญ่คิดเป็นคนละ20ป่ะ
20 40แล้วแต่ช่วง
โอเค ถือว่าคุ้มสนุกมาก เอาเอวาจมไปแล้ว โอเคนั้นเดี๋ยววันนี้เอวาลาไปก่อนนะทุกคน เอวาลาไปก่อนบ๊ายบายพี่ๆกันหน่อยเร็วบ๊ายบายฝากติดตามเอวาด้วยนะคะบ๊ายบาย